สวัสดีนะ สวัสดีสาวกสาวกรถซิ่งสาวกรถแต่งสาวกรถที่ทำมั่วๆซั่วๆอะไรกันหมดนั่นแหละ มึงดูนะเนี่ยโซ่ล้อลิ้นลูกค้าบอกเปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยนโซ่ล้อลิ้นทำให้ยังไงก็ได้ให้โซ่ล้อลิ้นไม่ดังนะมึงดูเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนลูกสูบมาเมื่อวานเปลี่ยนไปแล้ว ผมเปลี่ยนไปแล้วโซ่ล้อลิ้นเอาแต่มาดูฝั่งนี้หน้าที่ของผมคือเปลี่ยนโซ่ล้อลิ้นไม่ให้หย่อนทำยังไงก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนนะลูกค้าบอกรถสตาร์ทไม่ติด แต่เพิ่งเปลี่ยนลูกสูบมานะเนี่ยแต่ไอ้ลูกศรเนี่ยนะครับนะลูกศรนี่ดูดีๆครับเนี่ยลูกศรนี่เรียบร้อยเนี่ย จะชี้เนี่ยมันจะโดนตูดเทวดาอยู่แล้วเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนเนี่ยชี้ไปทำไมเนี่ยชี้ไปทำไมเขาชี้ลงล่างเนี่ยเขาชี้ไปนรกเนี่ยรถซิ่งลงนรกเขาบอกเนี่ยจำไว้นะ แล้วไอ้แหวนทองแดงเนี่ย หลงเสาหรือเปล่าเนี่ยมันกระโดดไปทำไมนู่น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  เนี่ยแหวนทองแดงเนี่ย มันต้องอยู่ฝั่งนี้นี่นี่นี่ ด้านขวาฝั่งตัวใต้จำไว้นะเย็ดเคไม่เป็นเอามา ถ้าทำได้ทำไป